คลิปนี้มาดูการย้าย IMEI iPhone หก กันนะครับ เอ่อ เครื่อง JC PRO 1000 เนี่ยสามารถย้าย IMEI iPhone ได้ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ iPhone สี่ เอส ไปจนถึง iPhone เจ็ด Plus รุ่นล่าสุดในปัจจุบัน หลักการทำงานของมันก็คือจะมีจิกตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นต่างๆกันไป โดยที่สามารถที่จะใส่บอร์ด iPhone ลงไปเพื่อทำการดูดและเขียน EEPROM IMEI นะครับ โดยที่เครื่องเนี่ย สามารถที่จะเขียนจาก บอร์ดเสีย ย้ายมาใส่บอร์ดดีได้เลยนะครับ ก็คืออ่านอ่านอ่านข้อมูลจากบอร์ดสีแดงมาใส่บอร์ดสีเขียวจบ หรือ จะอ่านมาเก็บเอาไว้ก่อนโดยใช้ เอส ดี card ก็ได้ นะครับ แล้วเรียกข้อมูลจาก เอส ดี card มาเขียนใส่บอร์ดก็ได้ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องใส่ เอส ดี card เข้าไปที่เครื่อง ด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบ จิกสำหรับ iPhone หก เข้าไป ในกรณีนี้เนี่ย สมมุตินะครับว่าบอร์ดสีแดงคือบอร์ดที่ไม่ได้ติด iCloud แต่เปิดไม่ติดตกน้ำดับอะไรก็ว่าไปนะครับ โดยที่เรามั่นใจว่า ซี พี ยู มันไม่เสีย โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้คือบอร์ดเปิดติดปกติแต่ใช้ไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะติด iCloud ติดรหัสล็อกอะไรก็ว่าไป อ่า นะครับ การทำงานเนี่ย ในหน้าโปรแกรมเราสามารถเข้าที่เมนู Flash ตัวนี้ เสร็จแล้ว เราก็วางบอร์ดได้เลย ในกรณีที่เราอยู่หน้า Home แล้วเราใส่บอร์ดข้างนอก อย่างนี้ เวลาเราเสียบการ์ดเสียบจิกเข้าไปเนี่ยนะครับ โปรแกรมจะเข้าโปรแกรมเข้าเมนูให้อัตโนมัติเลย อ่ะ วิธีการทำงานก็ง่ายๆครับ เราแค่ read ค่าที่อยู่ใน EEPROM ของบอร์ดตัวนี้ก็จะวิ่งเข้ามาอยู่บนแรมของเครื่องและโชว์อยู่บนหน้าจอตรงนี้นะครับ การโชว์จะโชว์แค่ไซส์ขนาดเนี่ยนะครับ ชนิดของเม็ดชิป อ่า แล้วก็เวลา เวลาจะอ้างอิงจากเวลาที่เครื่องเปิดขึ้นมานะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเซฟข้อมูลลงลง เอส ดี card เมื่อสักครู่เนี่ย เราก็ถอดบอร์ดเก่าออก แล้วเราก็ใส่บอร์ดใหม่เข้าไป แล้วเราก็กด burn กด confirm ให้มันวิ่งแค่นั้นเองครับ แค่นี้ข้อมูล EEPROM IMEI จากบอร์ดสีแดงก็จะวิ่งไปสู่บอร์ดสีเขียวโดยทันทีนะครับ แต่ในกรณีนี้เนี่ย ผมจะสาธิตเป็นการเซฟข้อมูลลง เอส ดี card ก็แล้วกันนะครับ เรากดอ่านข้อมูลจากบอร์ดสีแดง เรากดเซฟครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อไฟล์ ในที่นี้ผมสมมุติเป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจกันง่ายๆก็แล้วกันนะครับ โดยปกติแล้วเราจะเซฟเป็นตัวเลขก็ได้ หรือชื่ออะไรยังไงก็ได้ทำให้เราเข้าใจเนี่ยนะครับ กด ensure เข้าไป นี่คือเซฟเสร็จแล้วนะครับ ถอดบอร์ดสีแดงออกมาวางไว้ บอร์ดสีเขียวที่เราสมมุติในคลิปนี้ก็คือเป็นบอร์ดติด iCloud นะครับ เรากด Open มาครับ เราเลือกไฟล์ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุด bin เนี่ยนะครับ เมื่อกี้เราตั้งชื่อเอาไว้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เรากด select นะครับ กด burn แค่นี้ครับ EEPROM IMEI จากบอร์ดสีแดงเมื่อสักครู่ที่เราเซฟไว้ชื่อไฟล์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็ถูกเขียนไปยังบอร์ดสีเขียว เรียบร้อยแล้วครับ